โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอัปเดตกันหน่อยนะ ผมเจอไวบอร์ดไวเบิร์ดไวบีดอะไรทุกอย่างนี่ ก็คือชื่อไทยก็คือหนวดขาวนั่นแหละ ซึ่งผมไม่กล้าเข้าใกล้มันเลยเพราะว่าผมไม่ได้อัพเลือดมาเลยแบบ มันตีค่อนข้างที่จะแรงนะดูดิ แปะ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 เอ้ยทำไมไม่แรงวะแต่แบบมันลุมกันหลายตัวมันก็แรงแหละเออ ก็คอยต้องซอยอยู่ข้างนอกนะ ก็ไปคู่คีเมื่อไหร่ก็อาจจะตุยได้เนาะ ดูสิ มาเป็นกองทัพอ่ะผมลองเข้าไป ดูเลือดผมสิทุกคนเวลขึ้นไม่ทันอ่ะ คือผมจะตายก่อนที่เวลมันจะขึ้นอ่ะ ถ้าเวลขึ้นนะครับ มันก็จะบวกเลือดเนี่ย ผมก็จะตายอีกแหละ คือเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วไม่หนวดขาวมันเยอะขนาดนี้เพื่อน โอ้โห กองทัพหนวดขาว ผมไม่ไหวว่ะทุกคนเลือดไม่รีแล้ว ต้องคอย spam skill ไปเรื่อยแล้ว เปี้ยงไปดิ โอ้โหใกล้จะ rebirth ได้แล้ว โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ปาดไปอีกทีดิ ปาดไปอีกทีดิ เออ หนวดขาวเจอผม โอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ย โอ้ย โอ้ย พ่ออย่ารังแกผม พ่อ โอ้กูจะแตกเลือดเหลือ18กูถามจริง อือหือ มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ยโอ้ยเลือดเหลือ5เออกูแตก โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน map Anime Battleground นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น map ใหม่นะครับผม เพราะว่ามันขึ้นใน ใหม่มาแรงนะครับผม เฮ้ย อะไรอะ Complete Start อ๋อ โอเค ตอนแรกนะครับ ก็เข้าเกมมา ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้เข้ามาครั้งแรกเมื่อกี้เลย เขาให้เรามาอะไรอะ คืออะไรทุกคน Hatch เหรอ มันเป็นไข่เหรอ1 magic อ๋อ เรามีอยู่ โอเค เฮ้ย ผลไม้ปีศาจเหรอเนี่ย เฮ้ย ผมได้อะไรวะ Flash Smash โอ้ เสียงดังมากทุกคน <laughs> ซิผมได้อะไร มันเป็น skill เหรอ เอาลองฟัน ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ แล้วก็ให้ไปที่ enter zone to start โอเค โอเค แล้วไงต่อ คือเพิ่งเข้ามาให้เล่นเลยเหรอ ตามนั้นคือจบ โอ้ย ตรงนี้มีให้อัพด้วย ผมขออัพ damage แล้วกัน โอเค อัพ damage ไป ลงดันอย่างนี้เหรอ โอเคนะเอ้ย น่าสนใจ น่าสนุกดี เฮ้ย โอ้ย โอ้ย skill อย่างเท่ทุกคน เอาเพื่อน เพื่อน เพื่อนไม่มีอาวุธ <laughs> เพื่อน โอเค เพื่อนเก่งอยู่ครับ ว่าแต่ไอ้นี่ ไอ้ม่วงๆนี่คืออะไร เพชรปะ อ๋อ ไม่มีอะไร เอ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บ โอ้ สวย อ๋อ ประมาณนี้ โอ้โห กูถามจริง กองทัพนามิมาจากไหนกันเยอะ โอ้ยโอ้ย จะสู้ยังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเออเออ ตรงนี้มีปุ่ม dash แล้วก็มีปุ่ม cat lock ด้วยเขาเรียกว่าอะไร cat lock ใช่ไหมวะ ล็อกอะล็อกเมาส์อะเออล็อกเมาส์ให้ไปด้านหน้านั่นแหละประมาณนี้อุ้ยได้ อือหือกูถามจริงทุกคน นามีไซยักษ์ทุกคน เอออุ้ยสวยอุ้ยมันมันมันทุกคนมัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆตอนนี้เลเวล6นะฮะ ปัง ก็พยายามเดินเดินไกลๆมันหน่อยเนาะมันต่อยเจ็บอยู่ทุกคน โอเคเพื่อนเก่งครับเพื่อนเก่ง แนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะครับ หรือใครจะเป็น solo player แบบคิริโตะก็ได้นะเออ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เลือดผมจะหมดแหละ ปัง โหแรงแรงมาก ขนาดผู้เล่นใหม่ยังแรงขนาดนี้เลยอันเนี้ย หรือว่ามอนมันกากวะทุกคน สวย เลเวล8อันนี้ enemy 112 ตัวครับผม ไอสัตว์เพิ่มทีละแบบ โคตรเยอะเลย โอเคประมาณนั้น โอ้เจ็บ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 ผมอัพ stat ก่อน อัพเป็น damage นะฮะ ถ้าเรา level up นะครับผมเราก็จะอัพสามารถอัพ stat ได้เนาะ ไป หายหมดบอกเลย หายหมดบอกเลยฮะ สวยแล้วก็จะได้เพชรมาด้วย ไม่รู้ว่าเอาไปทำไม น่าจะเอาไปสุ่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โห เขาเรียกว่า one shot one shot one kill เฮ้ย skill นี้มีประโยชน์มากทุกคน เฮ้ยเข้ามาแม่งโคตรมันเลยอะ อย่างมันอะ เออ ลงดันแล้วก็ อันนี้ไปเรื่อยอัปเกรดอาวุธ หายไปดิ แต่เพื่อนเก็บไปก่อนฮะ พอ level up ก็ได้เลือดมาใช่ป่ะ โอเค wave clear ครับ โอเคผมจะปาดทางนู้น เปี้ยง สวย เข้าไปเลยมอนยังตีไม่แรงมากนะฮะ มันมี auto fight ด้วยตรงนี้ แต่ว่าต้อง verify เกมก่อน เปี้ยงโอ้แตกหมดบอกเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนเจ็บว่ะ โอ้ยเจ็บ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  ชนะดันว่ะ ขอได้อันที่ดีที่สุดไป ได้อะไร500เพชร โอเค ดีอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเพชรเอามาทำอะไร ว่ามันจะมีต่อปะโอ้ยมีต่อกูถามจริง เฮ้ยอูโซบะ โอ้ยโอ้ยกดผิด โอ้ยโอ้ย ให้เพื่อนสู้ไปก่อนได้ปะ ชิง โอ้ไม่แตกว่ะ อัพ stat damage ก่อน ได้ damage 14ทุกคน เคลมไม่รู้ว่าได้ item อะไรมาเหมือนเป็นตะกร้าอะไรสักอย่างทุกคน โอเค one shot one shot one shot โอเค ตามนั้นคือจบ ได้อัพ stat อีกแล้ว ปัง เฮ้ย โหเยอะจัด เยอะจัด80ตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้เป็นร้อยเลยเนาะ กูแต่เลือดลดไปอยู่ทุกคน เปี้ยง โอ้โห skill แม่งโคตรดีหายหมดเลย โอเคโอ้โหเลือดเหลือ112เอง ไม่เป็นไรเราจะอัพโจมตี นี่การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการโจมตี เออเอาฮึบกูจะแตกแล้ว เดี๋ยว ป้ามสแปมสแปมเฮ้ยเพื่อนเหรอเพื่อนยังอยู่ใช่ปะโอเค นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ลงดันเลยทุกคน โอ้โห ปาด อือหือ แทบหมดครับ มันไม่น่าจะมีอะไรมากนอกจากการตีมอนเนาะ ตีมอนไปเรื่อยแล้วมันก็จะอัปเดตด่านไปเรื่อย โอเค ตามนั้นคือจบ โอ้ทุกคน อันนี้มี75ตัว โดน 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 โห ขมักขมัวมากเลยตอนนี้ โอเค skill แรงอยู่ นี่อ่ะมันสี่เอาเลย4อัน ออกก่อนได้ไหมอุ้ย ลูกอุซบเหรอ ไม่ อุซบตัวจริงนี่หว่า เพราะว่า อุซบตัวจริงต้องเล็กๆเนาะ แต่เมื่อกี้มันบิ๊กอุซบอะไรอย่างงี้ โอ้โห กูถามจริงโคตรเยอะเลยทุกคน ชิง โอ้หาย โอ้ โอ้ เวลอัพ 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 มันก็ตีแรงอยู่เหมือนกันอะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง เพื่อนเรามาช่วยแล้ว โอเค ไม่ต้องช่วยแล้ว เปรี้ยง ต้องเดินเข้าไปใกล้หน่อยเนาะ เวล25แล้วทุกคน นี่แค่ดาบเริ่มต้นนะเนี่ย มันตีมอนมันมากฮะ เฮ้ย อะไรแดงๆอยู่ตรงนู้นวะ ปาดให้หมด ปาดให้หมด โห เข้ามาพัวพัน เอาหายเลย เพื่อนเรามาช่วยแล้ว เพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อน โบะโบ๊ะบะบะ ไม่ได้ยากเลย ผู้เล่นใหม่ก็เล่นแบบชิวๆได้แหละ เอนามิส วิหนวดขาวทุกคนหนวดขาว เปี้ยง โอ้ย อึด อึดมาก อุ้ย กูเตะ กูเตะ กูแตกแน่ด่านนี้ โอ้ ทุกคนตีแรงว่ะ ใช้ skill ปาดไปก่อนนะฮะ อือหือ เลือด โอ้โห กูเตกเลยครับผม พอแตกก็จะกลับมาเริ่มใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่ตรงนี้ โอเค ตามนั้นคือจบ วันนี้มี auto fight เดี๋ยวผมลอง verify หน่อยได้ปะ Where is the game โอ้ ไม่ละขี้เกียจทำ เดี๋ยวเราเล่นเองก็ได้เนาะมีโค้ดด้วยทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาโค้ดมาแล้วก็จะแจกให้ท่านผู้ชมเลยนะ เราขออนุญาตไปเอาโค้ดแป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกลับมาแล้วผมก็ได้ไปทำการสุ่ม อะไรนิดหน่อยนะครับเป็นดาบนะครับก็ สุ่มตรง ไหนวะตรงนี้นะครับผมนี่ เอาเป็นดาบอันนี้นะฮะ มันก็จะมาอยู่ข้างหลังเรางงมากเลยทำไมมันไปอยู่ข้างหลังไม่ให้เราใช้หรือไงแล้วมันจะช่วยเราฟันก็โค้ดนะครับ ก็จะมีโค้ดแรกก็จะเป็น Ranch นะครับผม ก็จะได้เป็นเพชรนะฮะแล้วก็ KTZ ทุกคนหยุดคลิปดูก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้หน้าจอก็ได้ โอเคประมาณนี้ครับผม โอเคตอนนี้มีเพชรอยู่ 10,000 กว่า 10,000 กว่าเอาไปทำอะไรได้เนี่ย คือที่รู้ๆน่าจะเอาไปสุ่มได้แค่นั้นใช่ไหม เดี๋ยวผมขอลองไปสุ่มดูแล้วกันเนาะ Unlock Auto Fight เหรออันนี้เป็นเทรด ไม่อะ ต้องเก่งด้วยตัวเองครับแต่เมื่อกี้มีเพื่อนช่วยนี่หว่า เก่งด้วย เอ้ยตรงนี้โอ้โหเพชรมัน 20,000 ขึ้นตรงนั้นเลยทุกคน ตรงนี้ก็ 20,000 โอ้ ผมว่าผมต้องไปสู้อ่ะต้องไปสู้ คนเดียวก็ได้ ตามนั้นคือจบครับ ถ้าอยากจะ Rebirth Accent โอ้เกมนี้เขาเรียก Accent อ่ะ ก็เลเวล50ครับผมก็จะได้เพชรด้วย ตามนั้นคือจบครับโอเคตอนนี้เราไม่เล่นคนเดียวละ อุ๊ยได้อีกแล้ว ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมประมาณนี้เกมก็มีประมาณนี้แหละ ก็ผมคิดว่าน่าจะเล่นเพลินดีนะ คือผมได้ดาบดีมาอันนึงระดับ Legend นะครับแต่ว่าต้องเวลเท่าไหร่นะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ Ascent อ๋อก็ต้อง Ascent ก่อนถึงจะได้นั้นต้อง Rebirth ก่อนถึงจะใช้ได้ ดาบบางอันก็มีเงื่อนไขครับผมประมาณนี้ โอ้โหเสียงยังมันฮะเบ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 ะ โอเคเดี๋ยวผม ขอฟาร์มไปเรื่อยก่อนนะครับทุกคน มีอะไรมาบอกอีกทีหนึ่งมันก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แหละ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอัปเดตกันหน่อยนะ ผมเจอ ไวบอร์ดไวเบิร์ดไวบีดอะไรทุกอย่างนี้ ก็คือชื่อไทยก็คือหนวดขาวนั่นแหละ ซึ่งผมไม่กล้าเข้าใกล้มันเลยเพราะว่าผมไม่ได้อัพเลือดมาเลยแบบ มันตีค่อนข้างที่จะแรงนะดูดิแปะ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 เอ้ยทำไมไม่แรงวะแต่แบบมันลุมกันหลายตัวมันก็แรงแหละ ก็คอยต้องซอยอยู่ข้างนอกนะ ก็ไปคู่คีเมื่อไหร่ก็อาจจะตุยได้เนาะ ดูสิมาเป็นกองทัพอ่ะผมลองเข้าไป ดูเลือดผมสิทุกคนเวลขึ้นไม่ทันอ่ะ คือผมจะตายก่อนที่เวลมันจะขึ้นอ่ะ ถ้าเวลขึ้นนะครับ มันก็จะบวกเลือดเนี่ย ผมก็จะตายอีกแหละ คือเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วไม่หนวดขาวมันเยอะขนาดนี้เพื่อน โอ้โห กองทัพหนวดขาว ผมไม่ไหวว่ะทุกคนเลือดไม่รีแล้ว ต้องคอย spam skill ไปเรื่อยแล้ว เปี้ยงไปดิ โอ้โหใกล้จะ rebirth ได้แล้ว โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ปาดไปอีกทีดิ ปาดไปอีกทีดิ เออ หนวดขาวเจอผม โอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ย โอ้ย โอ้ย พ่ออย่ารังแกผม พ่อ โอ้กูจะแตกเลือดเหลือ18กูถามจริง อือหือมาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ยโอ้ยเลือดเหลือ5เออกูแตก โฟร์24ด่านที่24อุ้ยมี spin ด้วยทุกคน ผมชอบเลยขออันดีๆนะ ที่ spin มาด้วย อะไรวะ ระเบิดเหรอ triple damage เฮ้ย จริงปะเนี่ย triple damage เลยนะ ก็คือบวกคูณ3 damage เลยนะ มันเวอร์เกินไปเปล่า มันจะแรงเกินไปเปล่าเพื่อน โอ้โห Equip Base ไปเลยครับ ก็เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สุ่มหาดาบที่ดีแล้วก็ไปสู้กับมอนที่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราชนะมอนตัวนั้นนะ ได้มา 5K อ่ะ 5K ก็ 5,000 ว่าแต่นี้มันคืออะไร อ๋อ นี่ skill ดาบ นี่แหละที่ต้องการ ไป ได้2ครั้ง ลุยครับ เปียง โอ้ย กดผิด ไอ้เหี้ยอันเดิมเลย <laughs> เปรี้ยง แล้วไม่ให้กวนเดิม2อันวะ โอ้ไอ้เหี้ย ชีวิตบัดซบจริงๆ โอ้โห ดูดิ โอ้ กูไม่เล่นแล้ว <laughs> คืออะไร ทำไมเกลือเกลือขนาดนี้ 20,000 เพชรนี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ช่างมันแล้วกัน โอเคครับ คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว มีดาบ มีการ rebirth นะครับ หรือ 50 มีการอัพ stat แล้วก็มีการ trade ด้วยเนาะ reset ได้อะไรพวกนี้ โอเค วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากให้เล่นแบบไหนก็คอมเมนต์นะครับผม โอเค ต้องขอโทษคนที่ขอ <laughs> แบบนั้นมาด้วย คือผมลืม มาอัดแบบนี้ไปแล้วอ่ะ มานึกได้ตอนนี้มันก็สายไปแล้ว ก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเราเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะแบบนั้น แบบที่คนดูขอมาเนาะ โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครอยากโดเนทก็ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม